สวัสดีหลังเวทียามมื้อเลียงครับโอ้ค่ำแล้วมืดแล้วเครื่องปั่นไฟบ่ทันได้สตาร์ทอยู่
พร้อมค่ะ
สวัสดีค่ะเอา
ค่ะพร้อมค่ะ
พร้อมนะคะ
ค่ะ
เอาห้าสี่สามสองหนึ่งพร้อมค่ะไปค่ะ โอ้ยมันบ่ทันพร้อมเนาะกันสิแนวนี่กันสิบูดูอยู่อยู่สิ ไม่ใช่ดอน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นบอกเขาว่าพร้อมค่ะว่างั้น อันนี้คือบ่พร้อม
ไม่รีบค่ะ
อีหยังนี่โอ้ยมันจะไปเตะฟุตบอล
ไม่รีบค่ะ
เอาไม่รีบก็ไม่รีบเอาสวัสดียามมื้อแลงพระเอกบอลน้อย กำลังสิสตาร์ทเครื่องปั่นจานเล็ก บึ้มบ้ามขึ้นมาเฮา ค่ำแล้วพี่น้องกิตเว้นตกดินแล้วตอนนี้พระเอกนางเอกน้ำหาเต้นเจ้าของสนัน พร้อมหรือยังเนี่ย พร้อมค่ะ ว่างานกับพร้อมเลยผู้หนึ่งนางเอกอ่อนนางเอกนุบลกับพร้อมค่ะโอ้แต่งหน้าไว้แต่เว้นเลย
เรื่องบท
รับสบายบ่
บ่มีค่ะแต่ว่าแต่งไว้
โอ้แต่งไว้ก่อนเพื่อความสะดวกสบายของเราเอง
ค่ะแต่งไว้ประมาณ
ปาด
หาหม่องนั่งก่อน
เอาเอาเอาหาเอาหาเอา เสียว่าคือว่าขนของซอยนางเอกนุบลเนี่ย เว้ยจะไหนมาไปแม่ ไปขนของซอยบนนะ ออกแม่ ไปขนของซอยบนนะ <laughs> บอกออก บอกออกแม่ โอ้ยยายเอ้ยบอกไอ้บอกออกไปขนของซอยได้เขินแม่ เขินนั่งเขินอยู่แม่เอาเงินไหลแม่ กำลังนำหาเตียนอยู่ เงือดไหลบอกไงว่ามาขนของซอยนั่งเอกนุบลเนี่ยว่าจะนั่งเขินอยู่แม่ ลูกน้องจานตุ้มนี่เป็นแนวไหนวะ คอยว่าไปขนของซอยนั่งเอกนุบลแนวสะดอกนั่งเขินอยู่แม่บิดอยู่ปั่นเอียงรถโอ้ยออกเลยออก
บอกมันมาซอยก่อนก้อน
มาแม่มาซอยลูกพี่เจ้าเนี่ย
ซอยกินได้อยู่
โอ้ยออกนะแม่
ออกออกซอยได้แต่ซอยกิน
โอ้ยเนาะเออลูกพี่กับลูกน้องนะ อยู่ตั้งรถบ่เฮามาเนี่ย เอาเอาเอาคอยกันพอดีละรถคอยกันจอด ต่อดากเจ้าอยู่นี่ละ มีโรคท่านบ่มาเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องมีมีครับมี
บ่
ครับ
โอ้ยคอย
โอ้คือได้ไปช่วยจูแท้
แม่แอเล่าอันอัน ให้ไปกินข้าวอยู่เงี้ยน
โอ้มือมือนี่บ่
เออก็เลยฝากอันเอา
โอ้ไปน้ำได้ท่าน
เมื่อคืนนี่เมื่อเช้านี่มื้อนี้แม่
โอ้โอ้มันไปเดี๋ยวนี้
เมื่อเช้านี่แม่
โอ้ แม่อย่าลืมเด้อจากเครื่องโล่เนี่ย
โอ้ซอยจูนะ
พ่อบ่เสียง
เออพ่อพ่อเสียงอะ
พ่อพ่อแสบตา
ไปสวัสดีปีใหม่สงกรานต์เล่าเอากระเช้าไปให้เล่า
โอ้ ครับ
อืมก็เลยพากัน แวะนอนเฮือนเล่าอะไรกินข้าวกินน้ำกันอยู่หั่นล่ะ
มีโอกาสได้ไปกินข้าวบ้านยายแอบบ่เนาะ
อ้าว ตัวเจ้าบ่ไปน้ำข่อย
โอ้ย
เบิดสิทธิ์แล้วเจ้าเจ้าไปน้ำหกบ่แล้วเจ้าไปน้ำหกรอเลย
บ่บอกเนาะพอดี บ่นี่ไปน้ำรถบัส
ว่า
อ๋อ
เอาพระเอกตุ้มในไปไปน้ำเรา
ไปคอนวอย
โอเคเอามือหน้าโอกาสหน้า
กันนะ
จังว่ากัน
จังว่ากัน
อ่า
โอ้จะลืมได้แหม่ได้โอกาสหน้าได้
บอกว่าอยากกินซอยจุ บอกว่าอยากกินซอยจุ
เอา คือว่าสามคือว่าสามโลบ่ไปดอกไป
ตอน เออ
กินข้าวแรงไหม
บ่
สามโลนึง
เงื่อนเล่าน่ะ
แม่นย่างไปก็ได้ง้อมย่าง
สามโลยังไงเดี๋ยวข่อยมาหกโลพุ่น
เอาเพิ่นก็ว่าสามจัน
โอ้ยเอาสิกินในก้อนไหนยได้หยังล่ะนี่ แกงไก่ เนี่ยเอาจังสิเอาแกงไก่ก้อนซอยจุ กินไปว่างๆก่อน
ครับผม ไปพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องรอบังก่อน
เดี๋ยวจะ
เออทางครัวเฮาก็กำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำปาดโธ่จานมิกอะไรเนี่ยจานมิกแกงบักอือ
แกง
อุ้ยเนี่ยมักข่อยตัวนี้ กินดีขนาดนี้แกงบักอือเนี่ยข่อยเป็นอหยังที่ original ขนาดเลย
คือน่ารัก
หอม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 
เออ กินซ้ำนั่นล่ะ
โอ้ตำบักหุ่ง
มันจังจำกัด
ไม่ยังไงเฮ็ดยังไงเดี๋ยวนี้
อ่ะโอ้ย
จะเป็นยังไงเจ้าคือหายแห้งได้
มันเศร้าเล็กน้อยกับว่าพ่อใหญ่ครับ เอา
เป็นตา
ทีมทีมไล่กูนั่งรถน้ำมือที่ที่แรกก็เอิ้นแม่ดีดีมือที่สองพ่อใหญ่
เอิ้นพ่อใหญ่เจ้าก็บอกกูสิไว้ปากกูนี่คือบ่
ว่าไหมปากเร็วบัดท่านี่ได้ทีฉันเอาคืน
เด้ เอาจากไหนยาย
อันแม่
เออ
อ่าอันขอเป๊ปซี่จักหน่อยแน่พนะฉันก็ให้หยดหนึ่งจ้ะ
เออเออ แน่หน่อยเดียว
อ่ะมาขอหน่อยหนึ่งเนาะ
ยาย
ขอหน่อยเนาะ
ยายเจอแก้แค้น
โดย
ยศเดียวเลย
ฉันก็เลยว่ากรรมนั้นตามสนอง
อ่า เนี่ยสุภาษิตท่านว่า
ไม่ต้องรอชาติหน้า
เออ กรรมนั้นกรรมเต็มมือ
ว้า กรรมโพจูบิดตัว
เอาเบาเนื้อหอมมวนกันย่ามมาแรงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แกงบักอื้อ
บ่ได้แม่นบ่แม่นแกงบักเออ
แกงหยังสั่น
อีดอกท้อง
โอ้ยนี่บอกก็เจ้าเอื้อน
ใช่ คนอย่างฉันมันดอกอยู่แล้ว
โอ้ทองด้วย
โชคดีเพิ่น
ร้อยละเท่าไหร่ล่ะ
โชคดีจ้าพี่น้องเพราะว่าอัน
อืม
ย้ายย้ายมาฮอดย้ายเขาไปครัวบัด
จ้าจ้า
เพิ่นผันฝานมักอือเขาเจ้าเฮ็ดบ่เป็นเนาะเขาเจ้าฝานแล้วไปล้างล้างแล้วเขาเจ้าเอาใส่ถุงลงถังแซ่
อืม เออ
บัดนี้เขาเจ้าเอาออกมาน่ะมันนั่น เขาเจ้าผันว่ามันเสียมันเป็นเอ่อมันมันมันเป็นคราบขึ้นคือจังขาวขาวคือจังมัน
อืม ก็เลยขอเขาเจ้ามาเฮ็ดติบัดนี้
บ่เพิ่นสิเอาทิ่มข่อยก็เลยว่าเอาอันเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิเบิ่งให้ก็เลยว่าจั่งซี้
โอ้ เออเออเออ ว้าโต
ก็เลยเอามาแช่เอามาล้างน้ำเกลือ
จ้าจ้าจ้า
จ้ะก็เลยบอก
อานิสงส์แม่ยายเจ้ยตัวนี้ได้กินย้อนแม่ยายเจ้ยตัวสั่นน่ะ
ก็เลย ก็เลยบอกเพิ่นว่าต่อไปหมู่เจ้าปาดบักเขือปาดหยังก็สร้าง
จ้า
ให้เอาล้างน้ำเกลือใส่น้ำเกลือซะก่อน
อืมอืมอืม ครับครับครับ เอาแม่ดวงดาวสวัสดีครับ มามามาตักตัก พาพี่น้องไปรอก่อนเด้อ
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะพาพี่น้องไปรอก่อน เมือดแล้วโอ้ยพอไปตลอดเลยเมือดแล้ว จักสิไปไสล่ะมันเมือด ถ้าเขาต่อเครื่องปั่นไฟอยู่พี่น้องนี่กำลังต่ออยู่นี่ กำลังต่อเครื่องปั่นไฟอยู่อีกสักครู่อีกสักครู่
อันว่าหากหนอพระโคดมอรไทยหาสิ้นไปเมื่อใด
อืม
ตัสมิงคะเน
เอาคือใส่เสื้อคือกันเถอะ
ในขณะยามนั้นอันว่า
เอา
ใส่เสื้อสีเดียวกันพร้อมเลย
กุศล จัก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตก
มาแต่มาฮอดเตี่ย
สิ่งบ่ดี
อันหอดดนแล้ว
อ๋อพักผ่อน
หอด
ที่โหดร้ายฝ่าย
แม่นครับพักผ่อน
โอเค
บ่ดีฝ่ายขับ
ใจ หาให้กินยากยาก
ที่มาในโลก
นี่น้ำกินอยู่ในครัวเฮาเนี่ยบอกหลายเลยแกงบักอื้อ
โอเคครับ
ไปเราพาไปรอก่อนครับผมพระเอกบอม
อันว่าฝูงคนผู้มีบุญนั้นก็จักพากันหนีไป
โอ้ทั้งพี่ตัวทางงานเพิ่น แต่พี่จะมีเสียงไฟเนี่ย
บ่มีแล้ว
ทั้งพุ่นมันเป็นเหมือนมืดจังไดบุ
ตถากาเล ในการย่ำนั้นอันว่าคนทั้งหลายถูก
แน่ผู้ใดจะมาแตกขั้วอยู่พี่ ก็บ่ไปตุ่มโฮมกันคือมันอยู่พี่โอ้ยน้องเน่เน่เนิร์ดเนิร์ดสวัสดีคุณพ่อด้วยครับสวัสดีครับแม่ด้วยครับสวัสดีครับ
บ่มีคนว่าอาย หาจากเหตุมีโอตปะ จักทำแต่กรรมอันเป็นบาป
จ้า มันฮ้อนก็เลยมาอยู่พี่
ทำแต่สิ่งที่อยากบ่ปานีทำต่อสิ่ง
โอ้ ไฟเขากำลังสีเสียบกำลังเสียสตาร์ทเครื่องปั่นใกล้จะได้พัดลมแล้วเฮา
บ่ดีขมขื่นเหมือนกับสัตว์อันอื่นเดรัจฉาน
อันเขาสตาร์ทเครื่องปั่นก็หาพัดลมตัวเฮาบัดนี่
ยังว่ามีลูกหลานเหลนหลอนผู้เกิดรุ่นเกิดก่อนก็คือกัน
สงกรานต์วันแรกเป็นยังไงถูกแป้งเขาเขาไหมเมื่อวานเมื่อเช้า
ทำนำมันเป็นสัตว์และเปรตเกิด
เธอค่ะเต็มเต็มเลย
โอ
ละโมบ้ทำเพศบ่มีความละอาย
ยเมื่อเช้าเนี่ย มวนอากลากเลย
มีแต่
ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
นี่ได้ถือน้ำเขาป่ะนี่
ค่ะ
บ่าวไผ่กันตามไก่หรือ
เออ <laughs> เมื่อเช้าเนี่ยไหม
มีแต่คนมุนมุน
หมา
มีแต่คนมุนมุน
มนุษย์สา
เมื่อนี้ละสิอีกละเมื่อเช้าเนี่ย
อันว่ามนุษย์เกิดมาทั้งหญิงชายเกิดมาได้หาขวบหรือหาปีก็จักยินดีเอาเมียและเอาผัวมีครอบครัวและมีลูกน้อยนั่นจึงค่อยไปหากรรม
เตยล่าเมื่อเช้าเนี่ยแม่นได้ได้ละเอาอีกแล้วเตรียมตัวเลย เวทีก็ยังมืดอยู่ จังหน่อยก่อน ไปรออีกก่อน น้องเน่เน่เดินเฮิร์ตแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับ
ตาท่าในกาลยามนั้น
ไปทางพี่ก่อน
อันว่ามนุษย์ทั้งหลายบ่มีคนละอายเห็นกันว่าเป็นเนื้ออาหาร
แน่
จึงพากันจัดการเอาค้อนเอาไม้
มาเฮ็ดอยู่หนังอีกอีกวัดนี่คุยสาวติ โอ้
หาเอาได้ของมีคมบังคับมีอารมณ์ไล่ตีไล่ฆ่าถือได้ผ้าดวงดาบไล่แท่ง
มาลอยคุยสาวอ่ะ เอ้ ยมาบอกลอยคุยสาว เออ เออ ออกลอยคุยสาวอายแล้วอายแล้วพี่น้องไปแล้ว
เนื่องจากความระแวงไล่แท่งกันมั่วโลกทุกทั่วเกิดชิบหายเกิดไล่
แม่นอีหลีติลูกพี่ อีหลีบ่
โมโม
ไม่อีหลีติ
โม
หมู่หรือผู้สาว
ฆ่ากันตาย
โมโอ้ย
บ่มันคุยคุยผู้สาวจัก
ไปทั่วโลกวิปโยคทั่วโลกา
โอ้ยขีดตัวข่อยแล้วเจ้าเอาขอสิพาดหัวขอเลยออก
จากนั้นมา จังมีคนฉลาด
แอบมาคุยสาวหูแดงแล้วหูแดง
คนขวางลูกหลานห่มโพสีพากันหนีไปหาที่หลบหลีกพากันพีไปอยู่ผู้ผาเตจนา
ออกหูแดงแล้ว
อันว่าคนบาปหนานรกนั้นก็คิดมันไปหาทำลายพากันตายเดียระดาษความจัดกาเต็มแผ่นดิน
เสียออกแอบคุยสาว โอ้ทางเพลงมาเมื่อ
สัตตะเมธิวเส เมื่อพ่อเมื่อใดตั้งความ
หน้าเวทีเป็นยังไงศาสตร์เยอะไหม
แล้วข้าพ้นผ่าแก้วท้องสีขาว
กำลังดึงลำโพงขึ้นอยู่ครับทั้งพี่
ผู้ว่าพานไปทางโลกแตกนิคมิตวา
คำโอ้ศาสตร์หอดพี่เลยศาสตร์
เขาจึง หนีออกมาจากป่าไม้แล้วจึงพากันได้ปรึกษากันปฏิคมิตวา
ศาสตร์หน้ามาหอดพี่เลยศาสตร์ปื๊ดศาสตร์เต็มเทียบเลยตัวนี้ มันมืดเนาะ ถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นเปิดไฟก่อนครับแป๊บนึง
แต่ตามที่เคยสัญญากันแต่ก่อนมาจากบนภูเขาดูล่าเท่าเฮาทั้งหลายเอ่ย
โอ้ยศาสตร์เต็มเดินเลย ไปครับพี่น้องศาสตร์เต็มเดินเลยตอนนี้
บัดนี้พวกเฮาจงมาทำบุญให้ทาน
รถหกล้อเขายังสามคันครับกำลังเสียวออกไปแต่ว่าศาสตร์เต็มเดินแล้วครับพี่น้อง
วิหบูชา
เบิ่งแบบมืดๆเลยละเฮ้าวนผู้สาวมาจูศาสตร์แล้วปูศาสตร์แล้วสวัสดีค่ะ
บัดนี้ พวกเฮาเหลือตายมาได้จากป่าไม่เหลือตาย
ป้าโถ
พ้นจากอันตรายมาได้แล้ว
สวัสดีค่ะคนสวย ปูศาสตร์คือปูไก่แท้
เฮามาได้เขาก็ถามกัน
เจ้าน้อยรถหกล้อเพิ่นออกยังไปปูไหม
ทานถือศีลกินทานยาประมาท
จ้า
ปาณาติบาตก็ยาคาโล
อ๋อ ไปใกล้โพดสิบ่เห็นว่าลำมันสิปวดข้อเนาะมันสิแหงนเนาะ
ทักขิณาก็ยาฆ่าตัวกาเมก็ยาขาถือเอา
อืม ผู้สาวมาจองศาสตร์บ้าน ม่วงดง
มุค่าของเฮาก็ยาฆ่าตัวมุค่านั้นยาล่วงเกิน
นะครับมื้อนี้เฮามาทำการแสดงอยู่นี่ครับพี่น้อง มื้ออื่นกลับมาล่าใส แต่มื้อแรกนี่คือสิหลายดอกคนเนาะ
ในการเดินเฮาบวชมาได้ทำบุญเอาไว้ทุกคน
ไทยผาปลามาหลายมามีผาปลาบ่บ้านเฮา มีผาปลาบ่
เขาว่ากันทำกันแล้วก็บ่ขาดแก้วการกระทำบุญ
บ่มี ถ้า บ่ ถ้ากรุงเทพเขาจะบ่ได้ผาปลามาติ อืม
ทำ
อันนี้เป็นบุญพระเวทบุญหยังบุญประจำปีอ๋อเป็นตาคนหลายเนาะ
ทำเป็นมงคลทุกคนแล แต่นั้นมาพวกลูกหลานมีอายุห้าปีก็เราพากันมีอายุทงให้อายุ
จ้าจ้าจ้า เป็นตาคนหลายอยู่เนาะมื้อแรกเนาะ
ฮะ
ได้
อืม
สิบปี
ขาด
มันเป็นสีมืดๆอยู่ถ่าเพิ่นเปิดไฟก่อน ผู้สาวมาจองศาสตร์
บ่ทันได้เห็นหน้าเพิ่นหรอกครับ
บ่ทันได้เห็นหน้ากันดอกตอนนี้ยังมืดอยู่ยังวะ <laughs> เห็นผู้สาวปู่ศาสตร์ก็เลยยางมาคุยกับเพิ่น
ว่าต้องเปิดก็ได้จัดเปิดกันมันสิตื่น
แม่นบ่นี่แต่ว่ากล้องผม
จะไปเล่นน้ำมา
กล้องผมสดใสอยู่เอาไปเล่นน้ำมาติโอ้สะพอเปียกๆแม่ซะนะ
เล่นน้ำกันมากเลย
<laughs> อิจฉาเด้เนาะหมอลำติบ่ได้เล่นฮอดน้ำ
แต่มื้อแรกก็ได้เล่น
กลางเว้น กลาง
เดี๋ยวจะเอาน้ำมา
กลางเว้นก็ขับรถ
เอาถังถังมาตั้งในบ้าน
ขับรถไปฮอดบ้านงานก็นอนยามมื้อแลงมาก็ลำจังซี่ล่ะวนจังซี่ล่ะ หลายปีแล้วได้บ่ได้เล่นน้ำ หมอลำส่วนมากเขาจะเล่นก่อนตอนเต้ยลาตอนเต้ยลาเนี่ยก็คือฟรีสไตล์อย่างนี้นะ
สิบ่นับฟังเลยล่ะ
<laughs> เอ้ามื้อแลงพ้อกัน
จ้า
จื้อกันให้ได้เด้อล่ะเด้อ
จ้าบ่เห็นหน้า
ฟังเสียงเอาฟังเสียงเอาโอ้เสียงนี่พ่อใหญ่นั่นแน่นอนเลยจังสินะอ่าโอเคครับขอบคุณสาวบ้านดงม่วงม่วงดงโว้ยเนาะคอยก็ดี อ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี่ก่อนเพราะว่ามันมืดแนมไปก็บ่เห็นหยังดอกก็เลยสิขออนุญาตลงคลิปเพียงซ้ำนี่นะครับพี่น้องฮอดแล้วเด้อนะครับคุณพ่อคุณแม่ เอา ฮอดแล้วครับคุณพ่อคุณแม่ อะไรเนาะสวัสดีครับ
ศิลปินออดิชั่นวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
อดีช่องจานหลอยด้วย
อ๋อสวัสดีครับ ลูกสาวหล่าสิมาออดิชั่นบ่ซื้อหยังล่ะลูก อ๋อเราต้องมีความมั่นใจ เราต้องมีความมั่นใจเหมือนเราอยู่เฮียนเราไม่ต้องไปเก่งไปอะไรมาหมอลำเพราะว่าเราต้อง อะไรล่ะให้มันแบบเต็มที่ไปเลยนะลูกอืมเราไม่ต้องไม่เอ้ยหรอกมันคืออยู่บ้านเนี่ยคือจังหายอีพ่อนี่อีพ่อเอาเขามากินนะจังสินะ น้องอะไรนะลูกเอาไหม
ชื่อน้องแพม
หลานผมกับเป่าแคน
น้องแพรว
น้องแพม
น้อง น้องแพมจะมาออดิชั่นวันนี้
เข้ากันเลย
อ๋อเอาเอามามา
หลานสาวผมเป่าแคนเป่าโหวด
ว่า
นี่มาเล่นพิณได้วงหนึ่งอ่ะ
น้องเล่นพิณได้ถึงความสามารถนะ เล่นพิณได้เอาพิณมานำพอๆมานี่
พิณมาโชว์ด้วยจะร้องเพลงด้วย
โอ้ครับคุณพ่อผมพอท่านได้เข้ามาผมพอตมาฮอด ครับพอดีมากับคุณพ่อเนาะน้องแพมกับมากับคุณพ่อ
ไอ้น้องเตรียมตัว
เอาพิณขึ้นมานำเด้อพ่อเด้อ ลองเบิ่งตรงแหน่งตรงแหน่งเทิงหันนำ
แล้วพอจะบอก
แต่ว่าลองเพลงกัด กัดออดิชั่นไปเลย เนาะลูกเนาะ
จะได้ร้อยพักผ่อนไม่ต้องตื่นเต้น
อืม
ทำเหมือนเราแห่นั่นแหละนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพ่อผู้ใหญ่มาเดี๋ยวผู้บริหารมาแล้วก็ไปคุยกันหลังห้านเด้อฝากฝากอาจารย์อุเทนเด้อ ครับฝากโค้ชกเพิ่นนะครับอันนี้พ่อโค้ชกเด้อลูกเด้อน้องแพมนะครับโอเค ปะได้มาอีกผู้หนึ่งละเด้มาออดิชั่นอีกแล้วผู้หนึ่งมานี่ นะครับน้องไพลินมือกรกับมาแล้วเนาะ อืมนะครับคุณพ่อพามาหมดเนี่ยเอาเดี๋ยวจะไหนจังฝากทางโค้ชกเด้อพ่อเด้อนะครับไปหาผู้บริหารเพิ่นขอบคุณครับพ่อสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะครับ อ่ะโอเคพี่น้อง เมื่อแล้วขออนุญาตลง ซ้ำนี่ก่อนเด้อมีนักร้องมาออดิชั่นพร้อมมื้อนี้นะครับ